โดนจังมาหาเพิ่น
เออให้ลูกลำลำรวยๆเลยยายเด้อ
อีกเลขหลายปานใด
เอาเอาเอา ถือปลาร้าดอกถือแสนเดียว
เอากินยายกิน
ยังไฟ
โอ้หรือยายเรากินไปได้แซ่บเป็นยังไงดิเห็นบ่
มาเด้อพี่น้องบัน จำจุจำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียว
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินน้ำกันได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีไปเฮ็ดงานยังวะ
นี่มาถึงแล้วครับเป็นยังไง เขียวขจีมากเลยที่บ้าน ถึงแล้วบ้านเกิด นี่แหละคือบ้านเกิด <laughs> ยินซ่าจุยำได้ลุงสามไปใช้ลุงสาม
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดกินบ่หั่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดนี่เด้เดี๋ยว
ย
พี่ถ้วยเด้
มาดีว่า
กับปลาไม้เพิ่น
โอ้หรือยายเรากินไปได้แซ่บเป็นยังไงดิเห็นบ่
มาเด้อพี่น้องบัน จำจุจำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียว
เมืองกล้องมันต้องตรงเมืองกล้องอ่ะนะ
ขอพรนี่ยายขอพรนี่
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำให้รวย ได้เงินเป็น
โอ้หรือยายเรากินไปได้แซ่บเป็นยังไงดิเห็นบ่
มาเด้อพี่น้องบัน จำจุจำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียวไอ้จุ
มาลงมือขึ้นทุเรียน เอาแม่เอา
พี่ซุ่มหันอยู่ก็มีบ้านนี่ โอ้ย พักเงี้ยพักกระเดา
โดนจังมาหาเพิ่น
เออให้ลูกลำลำรวยๆเลยยายเด้อ
อีกเลขหลายปานใด
เอาเอาเอา ถือปลาร้าดอกถือแสนเดียว
เอากินยายกิน
ยังไฟ
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินน้ำกันได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีไปเฮ็ดงานยังวะ
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินน้ำกันได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีไปเฮ็ดงานยังวะ
ไอ้จุ
มาลงมือขึ้นทุเรียน เอาแม่เอา
พี่ซุ่มหันอยู่ก็มีบ้านนี่ โอ้ย พักเงี้ยพักกระเดา
ปลาไม้โทรบอกอยู่
เขาบอกว่าให้เขาไปกินเขา
เนี่ยกินหลายๆเบิ่ง
เฮ็ดจังไดเป็นหยังคือว่าถือมือจังซี่แถวเพิ่นว่า
ทุเรียน เนี่ยมันแซ่บ
บ่
อันงานนั้น งานบ้าน
ลูกกินของแซ่บๆแล้วก็ซื้อมา
นี่
เออ กินสักเม็ดสองเม็ดก็พอมันสิ อยู่บ่ไหนไอ้บ้านเฮาแห้งฮ้อนอยู่ <laughs> กินพออิ่มแล้วยายเด้อ
สิได้
โอ้เบิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย เห็นบ่นี่
มาบ้านมาแล้ว
โดนจังมาหาเพิ่น
เออให้ลูกลำลำรวยๆเลยยายเด้อ
อีกเลขหลายปานใด
เอาเอาเอา ถือปลาร้าดอกถือแสนเดียว
เอากินยายกิน
ยังไฟ
โอ้หรือยายเรากินไปได้แซ่บเป็นยังไงดิเห็นบ่
มาเด้อพี่น้องบัน จำจุจำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียว
ไปยับไปไหม
พี่ซุ่มมีแผวซุ่มมีแขวก็กินซอยจุพี่เด้อ เนี่ยซุ่มมีแขว
โอ้หรือยายเรากินไปได้แซ่บเป็นยังไงดิเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องบัน
เท่าน้อยนั่นล่ะ
จ้ำจุจ้ำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียวอ่ะ
คือบ่ยกขึ้นใส่ให้เจ้ามึง
นี่รสนี่ข้าวเหนียวนี่
กิน
กินตัว
เออจ้างเนื้อน้ำเขาปอก
ก็เลยซื้อมาให้
บอกเพราะเอามาไปตีทางนั้น
แม่กินน้ำนะเจ้าของได้กินแซ่บแล้วก็ได้
ว่ามันเท่าไปเอา
เห็นบ่
บ่ฮู้จักก้อย
เอาคือว่า
บ่ฮู้จักสิได้
โอ
แต่ว่าไทยล่ะสวัสดีครับสวัสดี
้ เบิ่ง
บอกเล่า
เนี่ย
ครับเออ
เลยติ
เห็นบ่นี่
มาบ้านมาเล่า
โดนจังมาหาเพิ่น
ให้ลูกลำๆรวยๆเลยยายเด้อ
อีกเลขหลายปานใด
เอา ถือปลาร้าดอกถึงแสนเดียว
เอากินยายกิน
ยังไฟ
กองเลยท่องเป็นกองคุณเด้อ
สาธุสาธุสาธุ เอาเงินให้เรากันไปเป็นมากันไหนเงินให้
มันว่า
ไอ้จุ
ก็คือว่ามาลงมือขึ้นทุเรียน เอาหมูเอา
พี่ซุ่มหันอยู่ก็มีบ้านนี่ โอ้ย พักเงี้ยพักกระเดาเรานะครับ นี่ เลยมันก็สิเดือนนี้หาหกกดเบิ่ง
บ่
นั่นละจับหนึ่งมือ
กองเลยท่องเป็นกองคุณเด้อ
สาธุสาธุสาธุ เอาเงินให้เรากันไปเป็นมากันไหนเงิน
มันว่า
โอ
ตัวว่าเล่า
้ แซ่บบ่ยายแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ยายเราแซ่บกินหลายๆยาย แต่ว่าก็จะกินหลายแล้วว่าแต่กินเอาพออิ่มนะยายเด้อมันสิฮ้อนใน
มันห่อนในให้กิน เออกิน
โอ้ แซ่บบ่ยายแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ยายเราแซ่บกินหลายๆยาย แต่ว่าก็จะกินหลายแล้วว่าแต่กินเอาพออิ่มนะยายเด้อมันสิฮ้อนใน
มันห่อนในให้กิน เออกิน
กินตัว
เออจ้างเนื้อน้ำเขาปอก
ก็เลยซื้อมาให้
บอกเพราะเอามาไปตีทางนั้น
แม่กินน้ำนะเจ้าของได้กินแซ่บแล้วก็ได้
ว่ามันเท่าไปเอา
เห็นบ่
บ่ฮู้จักก้อย
เอาคือว่า
บ่ฮู้จักนี่
กินสักเม็ดสองเม็ดก็พอมันสิ อยู่บ่ได้ไอ้บ้านเฮาแฮ่งฮ้อนอยู่ <laughs> กินพออิ่มนะยายเด้อ
กองเลยท่องเป็นกองคุณเด้อ
สาธุสาธุสาธุ เอาเงินให้เรากันไปเป็นมากันไหนเงิน
มันว่า
สิได้
โอ
แต่ว่าไทยล่ะสวัสดีครับสวัสดี
้ เบิ่ง
บอกเล่า
เนี่ย
ครับ
เลยติ
เออ
เห็นบ่นี่
มาบ้านมาเล่า
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินนำก็ได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีไปเฮ็ดงานยังวะ
โอ้ลุงยายเรากินบ่ได้แซ่บเพิ่นยังนี่เด้เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องบัน
เท่าน้อยนั่นล่ะ
จ้ำจุจ้ำจุเห็นบ่นี่ปาดนี่ข้าวเหนียว
ป้าไม่รู้บอกเลย
เขาบอกว่าให้เขาไปกินเขาง่ายเด้อ
เนี่ยกินหลายๆเบิ่ง
เฮ็ดจังไดเป็นหยังคือมาถือมือจังซี่แถวเพิ่นว่า
ทุเรียน เนี่ยมันแซ่บ
บ่
อันงานนั่นงานบ้านงานบุญเบิกบ้านก็คือ
ลูกกินของแซ่บๆแล้วก็ซื้อมากินตัว
เออจ้างเนื้อน้ำเขาปอก
ก็เลยซื้อมาให้
บอกเพราะเอามาไปตีทางนั้น
แม่กินน้ำนะเจ้าของได้กินแซ่บแล้วก็ได้
ว่ามันเท่าไปเอา
เห็นบ่
บ่ฮู้จักก้อย
เอาคือว่าเมืองกล้องมันต้องตรงเมืองกล้องอ่ะนะ
บ่ฮู้จัก
ขอพรนี่ยายขอพรนี่
โอ้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำให้รวย ได้เงินเป็น
อยู่ซอยจุยำได้ลุงสามไปใช้ลุงสาม
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดกินบ่หั่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดนี่เด้เดี๋ยว
ย
พี่ถ้วยเด้
มาดีว่า
กับปลาไม้เพิ่น
เรานะครับ นี่ เลย เออ มันก็สิเดือนนี้ห้าหกกดกด
บ่
นั่นล่ะจับหนึ่งมือกินกับยายเพิ่นก็กินแล้ว
อันนี้น้ำจวดด้วยเนาะ
ไปหน้ามาตะมา
ลองกันเนาะ ลองคอกันเนาะ ลองคอกันเด้อ ค่อยน้ำแก้คาว
ให้แม่กินน้ำ มันจะว่า โอ้ แซ่บหลายยาย
มาบุญเบิกบ้านเนาะ
เออ
เอากิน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 ตัว
เออ จ้างเนื้อน้ำเขาปอก
ก็เลยซื้อมาให้แม่กินน้ำนะ เจ้าของได้กินแซ่บแล้วก็ได้
ว่ามันน่ะเฒ่าไปเอา
เออ เห็นบ่
บ่ฮู้จักก้อย
เอา
บ่ฮู้จัก
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินนำก็ได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีกไปเฮ็ดงานยังวะ
ไปยับไปไหม
พี่ ซุมมีแผว ซุมมีแข้วก็กินซอยจุ๊พี้เด้อ เนี่ย ซุมมีแข้ว ซอยจุ๊
มาลงมือขึ้นทุเรียน เอาหมูเอา
พี่ ซุมหั่นอยู่ก็มีบาดนี่ โอ้ย ผักอิหยัง ผักกะเดา เรานะครับ นี่ เลย เออ มันก็สิเดินนี่ ห้า หก กด กด
บ่
นั่นล่ะจับหนึ่งมือ
ซอยจุ๊
มาลงมือขึ้นทุเรียน เอาหมูเอา
พี่ ซุมหั่นอยู่ก็มีบาดนี่ โอ้ย ผักอิหยัง ผักกะเดา
ใส่มือพร้อม
เออ
โอ้
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ ยายเราแซ่บ กินหลายๆ ยาย แต่ว่าก็จะกินหลายแล้วว่า แต่กินเอาพออิ่มนะยายเด้อ มันสิฮ้อนใน
เออ กิน
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินนำก็ได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีกไปเฮ็ดงานยังวะ
มันกล้องมันต้องตรง มันกล้องอะนะ
ขอพรนี่ยาย ขอพรนี่
โอ้ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำให้รวย ได้เงินเป็น
โอ้
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ ยายเราแซ่บ กินหลายๆ ยาย แต่ว่าก็จะกินหลายแล้วว่า แต่กินเอาพออิ่มนะยายเด้อ มันสิฮ้อนใน
เออ กิน
กองเลยท้องเป็นกองเด้อ
สาธุ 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 เอาเงินให้เราก่อนไป เป็นว่ากันไหน เงินใส่มือ กินซอยจุ๊ ยำได้ ลุงสามไปใส่ลุงสาม
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้ว ไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดกินบ่หั่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดนี่เด้ เดี๋ยว
ย
พี่ถ้วยเด้
มาดีว่า
กับปลาไม้เพิ่น
นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินนำก็ได้ดอก เมื่อกี้ไปใช่เมื่อกี้
อีกไปเฮ็ดงานยังวะ
เรานะครับ นี่ เลย เออ มันก็สิเดินนี่ ห้า หก เอ้ย กดเบิ่ง
บ่
นั่นล่ะ จับหนึ่งมือ
กินตัว
เออ จ้างเนื้อน้ำเขาปอก
ก็เลยซื้อมาให้แม่กินนำนะ เจ้าของได้กินแซ่บแล้วก็ได้
ว่ามันน่ะเฒ่าไปเอา
เออ เห็นบ่
บ่ฮู้จักก้อย
เอา บ่ฮู้จัก คือว่าป้าไม่รู้บอกคือ
เขาบอกว่าให้เขาไปกินข้าว
เนี่ย ง่าย กินหลายๆ เบิ่ง
เฮ็ดจังได๋ ทุเรียน เป็นหยังคือมาถืกมื้อจังซี่
เนี่ยมันแซ่บ
เพิ่นว่า
บ่
อันงานนั่น งานบ้าน
ลูกกินของแซ่บๆ แล้วก็ซื้อมา
เพิ่นจังมาหาเพิ่น
เออ ให้ลูกร่ำๆ รวยๆ เด้อยายเด้อ
อีกเลขหลาย
เอา ถืกบ่หลายดอก ถืกแสนเดียว
เอากินยายกิน
ยังไฟ
โอ้ โอ้
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ ยายเราแซ่บ กินหลายๆ ยาย แต่ว่าก็จะกินหลายแล้วว่า แต่กินเอาพออิ่มนะยายเด้อ มันสิฮ้อนใน
นี่มาถึงแล้วครับ เป็นยังไง เขียวขจีมากเลยที่บ้าน ถึงแล้วบ้านเกิด นี่แหละคือบ้านเกิด
ไปยับไปไหม
พี่ ซุมมีแผว ซุมมีแข้วก็กินซอยจุพี่เด้อ เนี่ย ซุมมีแข้ว นี่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินนำก็ได้ดอก บักเอไปใช่บักเอ
เอไปเฮ็ดงานยังวะ
นี่มาถึงแล้วครับ เป็นยังไง เขียวขจีมากเลยที่บ้าน ถึงแล้วบ้านเกิด